โอเคสวัสดี
ตอนนั้นเราเคยเข้าไปแล้ว ชื่อว่ากิวอะไรไม่รู้อะ
โคยอนบอสเกมเมอร์นะฮะ โอเค วันนี้เราจะเล่นฟีฟ่ากัน
เอ้า ถ่ายเหรอ เงียบเลย
<laughs> เฮ้ย กูใช้สีนี้นะเอาสัตว์อ่ะก็ได้ก็ได้
เอาเฮีย เค เราอยากเป็นมารนะไอ้เป็นเทวดาไปเลย
มารกับเทวดาใครจะชนะเอ่ย
แล้วมารชนะเนอะ ธรรมอะอธรรมย่อมชนะธรรมะ
ทุยธรรมะยอมชนะอธรรม
เพราะว่าจะชนอย่างเดียวไม่ตีเลย
โอ้โห
โอ้อย่างง่ายดายอ่ะโอ้อย่างง่ายดายอ่ะ
เออขอบใจอย่างง่ายได้เหมือนกันน่ะ
โอ้ โอ้ยเป็นไรหรอกฉันแค่เล่นตื้นๆให้อ่ะยังไม่เอาจริงอ่ะนะ แค่ชนอย่างเดียวอ่ะเออ
ไม่งล้มเลยล้มเลย
ฉันตัวใหญ่อ่ะเนะ
ตัวใหญ่อะฮะตัวใหญ่โอ้สัตว์
อ๋อเล่นฟีบีเล่นพีบีเพลินเร็วยังไม่ไม่ค่อยเฮ้ยอุ้ยอู้จะเตะเข้าประตูตัวเองอ่ะดูสิ
เมื่อกี้แกเล่นพีบีอยู่เหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่พีบีเว้ยโอ้อุ้ย
ทำอะไร
ไม่พีบีเว้ย
เล่นอะไร
ใช่ใช่พีบีพีบีแต่เมื่อกี้เราลงไปอ่านหนังสือเอ้า
เอ้าทำอะไรอะ
โอ้
อะไรเนี่ยโอ้มากูเอาจริงละ
ปรากฏการณ์
อืมเอาสัตว์เลยลูนี่ อ้าวมา ลุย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 
อุตส่าห์ช่วยนะ
อุตส่าห์ช่วยชนเหรอ
สวยชาช่วยชนพ้นความจนนะนะ อันนี้มึงไม่ต้องทำอย่างนี้หรอกเด้อวู้ฮู้เข้า
สัตว์
โอ้ยยิ้ม
โกมันเป็นเหมือนทุกโกเลยเว้ย
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ตำแหน่งดีนะ กูขอเหอะ
มึงชนกูเหรอแต่อย่างน้อยพลังความอึดของกูหายหมดเลยกูต้องพักนักเตะ
ใช่เหรอ
เออ
ว่าแล้วทำไมมันเล่นง่ายๆ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพักให้ดูแล้วกันว่าพักตัวอะไรมั่ง มาดูนะ
เมสซี่
เดี๋ยวกูดูก่อน เอ่อตัวที่ต้องพักอ่ะเด้อเดียวเมสซี่เวลูนี่คริสเตียโนโรนัลโดกาลิกเบล แล้วก็โกแล้วก็ดีดีโอเคเลยมีแค่นี้แหละ ตัวเก่งของกูหายหมดเลยถ้ากูพักอ่ะ
ไม่ให้เว้ย
อ้าว
อะไรวะ
อ้าวเวลูนี่
ไม่เข้าหรอกมึงก็รู้เหรอ
พูดจริงเหรอ
มึงจะส่ง
รู้ได้ไงอ่ะรู้แล้วไงวะไอ้สัตว์
อึดอึดอึดเป็นเงี้ยอึด
อึดพ่อมึงอ่ะโดนเสา เต็มเต็มอ่ะ
เรามาดูกันสอง ปั่นมวยเหี้ย
ไม่โดนปัดอ่ะ
ช็อตพลังโกคิกอ้าวของอ่ะ เย้คริสเตียโน่โดนแย่งอ่ะอ๋อโดนแย่งเอาไปต่อ
ไอ้เชี่ยโดนชน
ไปเลยกลุ่มก้อน
Played.
อู้ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเฮ้ยเจ้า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 ต่อยแม่ง
ข้ามข้ามข้าม
ขอดูขอดู มันรอดได้ไงวะ ดูดิโดนชนแล้วก็ยิง ไงล่ะเลียวเมสซี่สเต็ปเทพ
ไอ้กูกดผิด
เออขอบใจ
กูแย่งเยอะเกินไปอ่ะ แล้วมันไปกด คิว อี ดี อ่ะ อุ้ย เสียบไหม เสียบไหม
อื้อหือ
เสียบ thank you ไปวิ่ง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 เข้าถ้ำเลยพี่ เข้าถ้ำพี่เข้าถ้ำ
เฉียดเฉียดนิดเดียว
เอมีกระโดด
กระโดดแต่ก็รับบอลไม่ได้
thank you อ้าวกดผิด
thank you เหมือนกัน
แม่งเกรียน กูขอเว้ย
กูขอต่างหากแล้ว
กูขอ
กูขอ
ของส่งร้อน คันปาก
คันจมูก
วิ่งชนเลย ชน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 มันชนชนเอองั้นดิ อุ้ยเกือบ
แย่งได้ที่ลูกสวย โอ้โหกองกองหลังมาครับกองกองหลังเยอะครับกองหลัง
thank you
เรา thank you ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 บนเวลามันยังยิงอีกโอ้โห
หมดเวลาปุ๊บกูยิงมั่วเลย เข้าใจว่าคนมันอารมณ์เสียเอ้า
เลียวเมส
คนมันอารมณ์เสียเข้าใจป่ะ
คริสเตียโนโรนัลโดยิงไม่เข้าถ้าเลียวเมสซี่ยิงแม่งเข้าแน่เลยเฮีย ทำไมเลียวเมสซี่ไม่ยิงฮะฮะเลียวเมสซี่ฮะฮะชาบี้อะไรอะไรชาบี้ไอ้สัตว์โอ้โหชนไปดูเลยเฮีย
ไปไปไปวิ่ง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 อัดตูด ไปแล้วไปแล้วบอลไปแล้วบอลไปแล้ว อ้าว เย่เก่งมากเจเทอรี่
เก่งมาก เอ็ดคอ
เปิดเสร็จกู ทำเหี้ยอะไรวะ เสร็จกูฮู้ฮู้
ไม่
ดีมากเลยคริสเตียโนโรนัลโดทำไมเจ้าเล่นเก่งขนาดนี้อ่ะยิงธรรมดา thank you อึดว่ะ อึดว่ะ
โคตรอึดอะ
เขา thank you อ่ะอ๋ออ๋อเอาไงเอาไง เจ๊สุดกูเข้าได้วู้
กูวิ่งกูพลังความอึดเดี๋ยววิ่งช้ากว่าเท่านั้นแหละ
จุบตึงตึง เมสซี่บอกมึงแย่งซีนกูอ่ะ ฮาวอ่ะไอ้ยังส่งติดตลอดอ่ะ
โคตรอึดอะ
เอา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 ไงเอาไง เอาไงเอาโอ้ยแม่งผลักเดียว ลุกลุกแดง
มึงเอาผลักกูอย่างเดียวไม่ใช่กูผลักมึงอย่างเดียว
ทุบผลักกันเองเอาเอา เอาให้เราเหรอ อ้าว
อืมคลิกแมววิ่งเร็วกว่า
นี่ skill มันเป็น feeling สัตว์อ้าว thank you อ่ะอ้าว
Thank you นะ
รับติมึง
มันยังจะวิ่งเลย
มันเป็น feeling
โหตัวกูวิ่งช้ากว่าสิบเท่าเลยเนี่ยโอ้มึงไม่เยอะกว่ากูเยอะเลย
จะกระโดด thank you คริสเตียโนบอก อะไรวะ
ล้ำหน้าที่แดนโอบอก
กูว่าแหละ
Thank you เร็วเมสซี่บอก
มันเป็น feeling อะลุมมัน ลุมมันลุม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  ลุมมาเร็วอินเวสตาลุม เอ้ยเจ้าแฟสต์ คล้ายๆ triple kill ใช่ไหม thank you ไงเอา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 เอาไงเอาไงโอ้ แอะ แย่งซีนอีกแล้ว ไม่ชอบคนแย่งซีนเลยนะเนี่ย เอาไม้กู แม่งเกรียนว่ะ นี่ขั้นเทพอะ
กูอึดว่ะ โหยขนาดเลเวลน้อยนะเนี่ย
อึดอึดอึด
ไอสัตว์ไม่งจะส่งไว้ข้างบนทำไมวะกูให้ส่งข้างหน้า
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ จะบอลเลยนะนายได้บอลแล้วไม่ใช่เหรอแม่งวิ่งเอาเอาเอาวู้เอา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  ไอ้ยา แต่ไม่ ห่างๆโกไว้ถึงจะดีอ่ะ โอ้โหมันอ้าวขอบคุณเอา
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ชุดหยุดขาเว้ย
วูบวูบไปช่วงขณะวูบไปช่วงขณะเอ้ย
หยุดหยุดหยุดเสียบ ชนะครับ
โหเวลกูน้อยกว่านะแหละ
จับมือตบมืออ๋อชนะแล้วเล่นพีบียัง
ยัง
โอ้ยอยากแก้แค้นใช่ไหมเนี่ย
เวลกูน้อยกูต้องการปั๊มเวล
แต่ว่าเล่นพีบีเนี่ยนะ
ไม่ เล่นฟีฟ่าอย่างเดียวก่อน
โอเคสิ ถ้าไม่เล่นพีบีเราจะไปเล่นฟีฟ่าด้วย
ต้องเล่นฟีฟ่า
อ๋อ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 
โอ้ไม่คนกูกากกว่าเยอะเลย อืม
เฮ้ยต้องบุกอย่าง
เอามึงเอาจริงเลยเดี๋ยวกูจัดการให้คราวนี้กู คนแม่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย
จริงนะ
พลังความอึดกูนี่น้อยแล้วอ่ะกูต้องการพักตัวอีก
ลองเล่นแบบใหม่ดูดิ
ถ้าไม่เอาจริงนะมึงตาย
แล้วมึงเอาจริงป่ะ
เอาจริงแล้ว
สัตว์ เอาบอกซิขอโทษ ไม่ได้ด่าซิหรอก อ้าวเว้ย
Found his teammate well.
เมสซี่ไปเลยเมสซี่เร็ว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 
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเราเป็นอะไรก็ไม่รู้
จริงเหรอ
เอ้ยกูกูว่าแล้วต้องกด enter
หามเยี่ยมหามหามเยี่ยมหาม
กูว่าแล้วต้องกด enter
โอ้ของเข้ามา
He was aiming for.
มีใครอยู่เปล่ามึงส่งมาเงี้ยอ๋ออีชาวีแม่งเสือกวิ่งมาเฉยเลยอ่ะ
ชาบี้
Attacking now coming from Barcelona. Quick ball. Yeah, I'm not sure.
ฟาวเห็นเห็นอะ
ตำหน้าพ่อ เมสซี่ส่งอย่างกระตุ้นอ่ะ หลอกหลอก แม่งไม่น่ากดผิดเลย เสร็จกูเจเทอรี่อ๋อ
It was a good tackle and uh, and dispossessed, but
ไม่ส่งใหม่ส่งใหม่
the defender
กูขอกูขอ
from the attacker there cleverly.
อ้าว
The interception is
มึงได้เฉยเลยอ่ะอ๋อเฮ้ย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 เกียนเกียน เอา เอาลุกขึ้นให้หมดก่อน
ล้มหมดทุกคน
มาทำไมมึงออกไป
ล้มหมดทุกคนเลย
เสร็จกู มึงอ่ะอ๋อเอาไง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 อยู่นี่เว้ยโอ้ย
ไม่เข้าหรอก
เขาทำออกครับ
ไม่เข้าไม่เข้า ขึ้นดิออก ไม่ไม่ออกด้วย
มง วุจ
แซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
ติดขา
ไม่เห็นติดเลย
ติดไว้เยอะๆนะ จะได้มีโอกาส เอาเอาลงลงลง อ้าวสอยกูเหรอ
จริงอะดิ ส่งให้กูเหรอ
ใช่ แล้วกูก็ได้แล้วมันกระโดดอ่ะ ขยับขยับขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาขยับขยับ
He doesn't need to be told. No, you can see he's indicating he should have done better.
หมดหวังเลย อ๋ออ๋อเฮ้ย จะ เอาไม้กู
เอามาให้กูดีกว่า
กูตั้งหาก เอาเอาเฮ้ย
กูต่างหาก
กูเหอะ ว้าว
กูเหอะ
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 เฮ้ยเออโอ้มันนักเสียบเหรอมึงเอาใบแดงไปกินเลย ชี้ ได้ใบแดง
ไม่ใช่ดี
กูจำสีหัวมึงเอาไว้ไอสัตว์
Played off the cuff or go for something from the training ground. Quickly taken. Well,
ห้ามหัวกูไปบอกแล้วห้ามห้ามล้ำหัวผู้ใหญ่
งอกงอก งอก
Intercepted by
งอก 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 งอก
งอก
งอก ไอ้เจ้า
โรนัลโด
พ่อมันนักเตะ
ที่จริงกูจะเสียบนั่นแหละ
เมื่อกี้เอาไปกู รับรับ
จะยิงหัวตัวเองไม่ไม่บอกกันนะ
เอ้ย มึงผลักกูนะมึงอ่ะ
อะไรหมดเวลาไม่เหรอเอาเฮีย
บอกบอกบอกกูเรียกมึงมาเลยมามามา
เอาแล้ว
แม่เมื่อกี้เราเห็นพ่อท่าฟดของจริงเลยอะนะอุ้ยล้ำหน้าพ่อมึงอ่ะ
กันได้เอาไม่ได้ล้ำหน้าหมดเวลา
The whistle has gone. And the referee blows here to indicate that it is time. And the teams go in.
อยู่จะบินมาเฮ็ดไหนหนาวไหนหนาว
แม่งเกรียน
The target, Martin, you're never going to score. I'm a little disappointed with the quality of the
เจเทอรี่ตัดหน้า
We saw it, but
จอห์นเทอรี่ตัดหน้า มันดูจอห์นเทอรี่กันเนี่ยคือว่าเขาตัดหน้าอย่างไรเอ้ยบอลมาแล้วบอลมาออกลง ทำไมมึงให้กูวะ
good chance for a pass.
ทำไมมึงให้กูวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ feel มันเป็น feeling
Players make it look easy.
กูยิง
วี
Well, he was there and very He take that. He's got such finesse about his play. Such an excellent
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
มันเป็น feeling feeling พ่อมึงอ่ะ
โอ้โหยังไม่เสียบทิ้งครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ เข้าตะข่ายครับ
โอ้มาแรงอ่ะมึง มาแรงเหรอสัตว์
ยิ่งยิ่งเตะอย่างนี้ยิ่งดีอะนะคนจะได้มาเยอะๆ
ถ้ามึงรับไม่ได้นี่กูกูร้องไห้
อีกนิดเดียวก็เข้าละ
อ้าวขอบคุณ
ขอบคุณ
เฮ้ยชิบหาย
Space is available.
เอ้ยถ้ากูเอาเมสซี่ยิงนะสองศูนย์แล้วไอ้สัส
thank you
In. Go in.
อืม เมสซี่
กระดิกเบลไอ้สัตว์ห้องไอ้เชี่ย
โอ้โห
Way here. And it's put in by Cristiano Ronaldo.
มาดูกันอีกทีนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินเดินเดิน มาครับมาครับโอ้โหส่งมาให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาจริงนะมึง
ยิงครับเข้าตาข่ายไปแล้วครับ ไปเร็วๆ
It's two nil.
เอออ้าว
You spin my head like loud like loud
Well, we've seen them go in from that distance.
แม่งเกลียด ให้เมสซี่ยิงก็ดีนะเมื่อกี้ มึงส่งใกล้ทำไมวะกูงงวะ
Way. Good try.
ไม่เข้าหรอกไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยคอก
ดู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 
เฮ้ยเจ้ามาดิมาดิมาดิตึง ตึงฮอกคอกแมงมุม
มัน
มาดูลูกโมงกันนะครับว่าเขาจะโมงเข้าไหมครับ
ไม่เข้าหรอกวันนี้วันนี้แกจะยิงไม่เข้าหรอก เราบอก
ไปไป
บอกว่าให้เอาจริง
ฐานกับฐานเร็วกับฐานเร็วกับฐาน
โหโรนัลโดไม่บุกตั้งแต่ที่ไหนวะ
กับฐานกับฐาน กับฐานกับฐาน
What an opportunity. Goalkeeper might be needed again. It's a goal for Tottenham.
แม่งเกรียน
Stretch their lead
ไอ้ดำเราครับโอ้โห เมสซี่มาตบหลังเลย สามศูนย์แล้ว
ไอ้ดำนี่กองหน้าเปล่าวะ
Their superiority.
เอ้ยอยู่สปินมาเฮดไล่เหล่าไล่เหล่า
เฮ้ย
Two, one on one. He's won the battle
อุ้ย
with the player who came at him with the ball. They're on top of their game now. The understanding is superb.
โอ้ถ้าเวลูนี่ลุยนะ
อ้าว
Interception is uh, a good skill, really. He read the play well. It's a good battle for possession, but the defender was the stronger of the two.
แม่งบังตลอดเลย
Everybody wanting the ball in this team, isn't it?
ตีน กูสับ
Well, no wonder, because their passing has been so good today.
กูชนะแล้ว
ทีนี้เรามึงวิ่งเลยนะ
มึงอะยิงไม่เข้าเลยสักลูก ต่อให้ชาติไหน
เร็ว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 เมสซี่อย่าวิ่งไป
ก็ยิงไม่เข้าหรอก
By the player to intercept.
แม่งผลักอะ
It's a good tussle for possession here, but he's lost it to the defender. He just had a bit too much power.
แม่งเกรียนมากเลยไอ้เนี่ย
Here is the final whistle. It's success here for
เกรียน มาก เลย
เขียนยังไงวะสามศูนย์
Spurs.
เกรียนมากเลยไม่เล่นแล้ว
Best performance,
เขียนยังไงวะ
the best result. I think that's one of the best
ชนะได้ไงวะ
เร็วสิบสองแล้ว
Absolutely top drawer.
ไปเล่นพีบีกัน
โอ้กูไม่มีพมาดอ่ะ
Catch you soon.
อ่าเดี๋ยวเราใช้ปืนอ่อนให้เลย
โอเคครับนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ